เพราะปกติบ้าน pia nuch เนี่ยจะแห้งแล้ง แต่วันนี้ครึ้ม มีความชื้นค่ะ เหงื่อตกเลยค่ะวันนี้ ร้อนและเหงื่อตกด้วย อ่า ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ เจอแต่แสงแดด วันนี้ก็เจอครึ้มๆกันบ้างละค่ะ อ่า ดูกันไกลๆไปเลยค่ะ อุ้ย มีนกแก้วด้วย โน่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  นกแก้วอยู่บนต้นนั้น โอเค เดี๋ยวไปดูนกแก้วกัน นั่นน่ะ อยู่บนต้นน่ะ แหมว่าจะไม่ขยับแล้วนะคะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนกแก้วตรงนี้นิดนึง นี่นี่ตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ yes มีนกแก้วเกาะอยู่นี่ตัวหนึ่งค่ะ มี อ่า อาจจะไม่เห็นเนาะ มันอยู่ไกลเกินนี่ค่ะ ต้นไม้เนี่ยค่ะ มีนกแก้วหนึ่งตัว อ้าว มาทำอะไรเนาะ มีตัวเดียว ทุกทียังมาสองสามตัว ว้าว อารามร้องนะคะ อ่า เดี๋ยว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 ขอลอดช่องไปให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ นกแก้วอยู่บนนั้นน่ะ บนกิ่งอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะนุ้ย เดี๋ยวจะซูมนกแก้วให้ดูเห็นไหมเนาะ โอ๊ยโอ๊ย นี่ไง มีหนึ่งตัว เห็นไหมคะ มีนกแก้วหนึ่งตัว ขอบคุณมากค่ะนุ้ย เออ ทุกทีจะมาเป็นคู่ ทำไมวันนี้มานั่งเหงาอยู่ตัวเดียวอ่ะ เพิ่งหันไปเห็นค่ะ ขอบคุณมากค่ะนุ้ย เห็นเนาะ เขาจะมีสีนี้ อันนี้เป็นพันธุ์ เขาเรียกอะไร เป็นพันธุ์ของที่นี่เลยอ่ะ เป็น native bird แล้วก็จะมีสีแดง สีส้ม ปกติแล้วจะมีสีส้ม สวัสดีค่ะเจ๊วา ขอบคุณมากๆนะคะ เห็นไหม เห็นนกแก้วไหมคะนั่นน่ะ มาตัวเดียว นั่งเหงาเลยตั้งแต่ฝนจะตก เหงาอยู่ตัวเดียวค่ะ ขอบคุณมากค่ะเจ๊วา เหงาเลย นะ นี่เอา เอากลับคืนละ เอากล้องกลับคืนไปนู่นนู้นละนะ ปกติบ้านพี่ก็นะ ก็จะเห็นเนี่ยแหละเนาะ <laughs> เห็นแกงกะลู อ่า วันนี้ วันนี้ไม่มีแกงกะลู วันนี้มีแต่กิ๊กกี้ค่ะ เนาะ บอกสิ บอกนะนุ้ยสิ วันนี้มีแกง มีแต่กิ๊กกี้ค่ะ ไม่มีแกงกะลู แกงกะลูไปแล้วค่ะ อืมอืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ อ่า มันร้อนมากค่ะ ต้องมาตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ ใช่ กิกกี้ อ่า ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะพากิกกี้ไปเที่ยวด้วยหนึ่งเดือนค่ะ เดี๋ยวกิกกี้จะไปเที่ยว กิกกี้จะไปเที่ยวหนึ่งเดือน โอ้ สุดยอดของความร้อนวันนี้นะคะ เห็นนกแก้วแล้วเนาะ แกงกะโลไม่ คงมาแต่เร็วแล้วแหละ ค่ะ ค่ะ อยู่ มันก็ อ่า เนาะ มันก็มาอยู่เนาะ เจว่ามาก็มาอยู่นานแล้วเนาะ จนซื้อบ้านซื้อช่องอิหยังอยู่นี่แล้ว แต่ว่าถือแต่ก่อนนี้ pia nuch อยู่ใน อ่า ซิดนีย์เนาะ เมืองใหญ่อยู่ อยู่นั่น ยี่สิบห้าปี อยู่ตั้งแต่มาแรกๆเลยเนาะ ตั้งแต่สมัยมาเรียนหนังสืออยู่นี่เนาะ แล้วก็มาเจอผู้บ่าว ก็เลยบ่ได้กลับบ้านเลย ก็เลยแต่งงานอยู่นี่เลย เจอตั้งแต่มาเรียนหนังสือเนาะ เจอหนุ่มก็เลยบ่ บ่กลับบ้าน อยู่ยี่สิบห้าปี บ้านนี้ย้ายมาอยู่อีกนอกเมืองเด้ ตอนนี้อยู่นอกเมืองเขาเรียกอ่า มันจะมีในโลกก็คือมีที่เดียวเนาะ ที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาเรียกว่า Outback คือถิ่นทุรกันดารอยู่ทะเลทราย แต่ว่ามันก็บ่ได้กันดารขนาดนั้น ในเมืองมันก็โอเคเนาะ เพิ่งย้ายมาอยู่นี่เก้าปี ก็รวมเป็นเนาะ อยู่ออสเตรเลียก็สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ บาดนี้ ก็คิดอยู่เจ้ว่า บ่ หนุ่มใต้นี่แหละ บ่แม่นหนุ่มฝรั่ง หนุ่มคนไทย หนุ่มใต้เฮานี่ล่ะ <chuckles> เขายังบอกว่า มีคู่เดียวแหละที่ได้หนุ่มไทย นอกนั้นเขาได้ เขาได้ผัวฝรั่งกันหมด <chuckles> ซุมที่มา <chuckles> เขาได้ผัวฝรั่งหมด มีแต่ pia nuch นี่แหละได้หนุ่มไทยอยู่ผู้เดียว <laughs> ได้หนุ่มเมืองคนใต้ ได้หนุ่มคนตรัง เขามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ เขาเป็นช่าง เป็นช่างเคาะพ่นสี อยู่นี่ เขามาก่อนก็ประมาณสี่ เขาก็มาอยู่นี่ประมาณน่ะ รวมๆกันน่าจะเกือบสี่สิบปีแล้วล่ะ อืม pia nuch มาทีหลังมาเจอเขาอยู่นี่ บ่แม่นหนุ่มฝรั่งอยู่นี่ล่ะ แต่ว่า คิดอยู่เจว่า พอแก่มากกว่านี้ เฮาอยู่นี่เนาะ มันบ่สะดวก บ่ บ่มีลูกเต้าเลย บ่มีลูก ลูกบ่มี บ่ค่ะ บ่มี บ่มีลูก ก็คิดกัน ก็คิดอยู่ เพราะว่าผู้เฒ่าอยู่เนี่ย มันบ่คืออยู่บ้านเราเนาะเจ๊ว่า พอแก่มากมากเนาะ เขาก็ส่งไป nursing home แล้ว เขาก็มีคน เอ่อ ดูแลอยู่ เขาก็เอาไปเข้า อั่น บ้านคนชรานั่นน่ะ แล้วทีนี้ก็เบิ่งข่าวดู๋ดู๋ รู้จักผู้นั้นผู้นี้เนาะ คนไทยหลายคนน่ะไปอยู่อะ บางคนหนีออกมาเดะ ลักหนีเขาก็จับไป บัดนี้เขาก็ปิดเป็น เป็นสถานที่แบบว่าบ่ให้ออกไปไสเลย มีคนหนึ่งรู้จักเดะ เลาเป็นโรคอัลไซเมอร์ เลาก็บ่เฒ่าปานใดเดะ หกสิบ ยังบ่ถึงเจ็ดสิบเลยเดะ เลาเป็นอัลไซเมอร์ เขาก็ส่งเลาไปอยู่บ้านคนชรา บัดนี้เพิ่งถามว่าเลาเป็นจั่งใด เขาบอกว่าเลา เลาจะลักหนีออกอะเนาะ ลักหนีออก เขาก็เลยตอนนี้ล็อกเลาแล้ว เพราะว่าฝรั่งมันอยู่นี่มันบ่คือบ้านเราเดะ เจ๊ว่า มันบ่ได้ดูแลเรา มันต่างคนต่างอยู่เดะ ถ้าเฒ่าไปก็คือ อีกจักประมาณสิบปีอะ ก็คงต้อง คงได้กลับบ้านเราล่ะเจ๊ว่า เพราะว่าอยู่นี่ลูกเต้าก็บ่มี พี่น้องก็บ่มีเดะ มีกันอยู่สองคน สองเฒ่าเนี่ย ก็คิดกันอยู่ว่านั่นล่ะ ว่าสิไปนั่นแหละ ก็คือ เพราะว่าตอนนี้ก็ เอ่อ มาอยู่นี่ก็ retire แล้วเนาะ ตอนนี้ retire แล้ว เพราะว่าย้ายออกมาจากซิดนีย์เนาะ ก็ retire พอดีก็มาอยู่นี่ ก็มาซื้อบ้านซื้อช่องอยู่นี่อีกคือกัน ขายจากซิดนีย์แล้วก็มาซื้ออยู่นี่ มีลูกสาวอยู่ตัวเดียวหมาน้อยนี่เด้ ก็เที่ยวกลับบ้านอยู่ ก็เที่ยวกลับบ้านอยู่ กลับทุกปีล่ะ มีปีนี้ที่บ่ได้กลับ ถึงได้เผชิญความร้อนอยู่นี่เดะ ทุกปีก็กลับ มีปีนี้ล่ะบ่ได้กลับ เออ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วบ่ได้กลับ ปีก่อนนี่กลับ ไปเฮ็ดกฐิน ไปเฮ็ดกฐินอยู่บ้านเรา เออ ไปเป็นประธานกฐิน แล้วก็ไปเที่ยวสาร ไปรอบมาแล้วแหละ ปีนี้ก็หยุดปีหนึ่ง สิไปอีกประมาณนี้ล่ะ อ่า เดือน เดือนกันยานี่แหละสิไป อืม ซึ่งได้ถามว่าบ้านเจว่าอยู่ไส มันอยู่มันจาบ่ นั่นล่ะ กันยานี่ล่ะ ถ้าไปแล้วแล้วจะ ก็จะไปแวะหา ได้ถามว่าเจว่าอยู่ไส <laughs> ฮู้ว่าคนขอนแก่นแต่บ่ฮู้อยู่บ้านใด เห็นไหมกิกกี้นู่นๆโหสองสามตัวเลยลูกไปดูสิไปไปดูรีสันนั้นไปเห็นไหมน่ะสองสามตัวนู่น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 ไปดูสิเอ๊ะนะไปดูสิไปดูสิสองตัวเลยนะเห็นไหมเห็นไหมน่ะมุมเสาอะลูกไปไปสิน่ะหนูมาเฝ้าตรงนี้หนูจะเห็นยังไงอะลูกเห็นไหมดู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 ไปสิไปสิเห็นไหมเออเห็นไหมอยู่มั่นจ่าถ้าไปได้ผ่านไปล่ะสิเข้าไปถามหาอยู่ตรงม่องใดเนาะเพราะว่า pia nuch มีหมู่อยู่ขอนแก่นหลาย pia nuch จบที่อ่าโรงเรียนกัลยาณวัฒน์แน่จบจากกัลยาณวัฒน์โรงเรียนเออจะว่าคงฮู้จักอะเนาะกัลยาน่ะผู้โรงเรียนผู้หญิงอยู่ขอนแก่นน่ะเนาะเออ pia nuch จบอยู่นั่นจบมศห้าอยู่นั่น Hi Devi how are you? Thank you. Thank you for coming, Devi. Thank you. อยู่นี่มันก็อยู่สองแถวเด้ถ้าบ่ได้ไปเที่ยว มันก็เหงาอยู่เด้ส่วนมากก็เลยโอเค thank you so much ส่วนมากก็ถึงจะได้ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ ไปท่องเที่ยวกันอยู่เรื่อย ถ้าบ่ไปไหนเนาะมันก็ มันบ่คือบ้านเฮาเด้ยังมีคนเฮายังได้ไปคุยข้างบ้านอยู่นี่มันบ่มีข้างบ้านเด้มีข้างบ้านก็บ่รู้จักกัน <laughs> มีข้างบ้านก็บ่รู้จักกัน เจอกันก็โอเคโอเจอกันก็ยกมือซื่อๆ say hello ซื่อๆบ่ได้ไปนั่งคุยหยังอยู่บ้านเฮาเด้อยู่นี่เฮายังอะเนาะอยู่นี่ยังได้ไปคุยอยู่บ้านเฮาออกคุยจักอยู่นี่จะคุยนำฝรั่งนำผู้ใดมีแต่ฝรั่งเนาะบางเทื่อก็ฟังเขาบ่รู้เรื่องจักเขาว่าอิหยังเนาะ อ้าวนกแก้วยังไม่ไปเลยสงสัยป่วยแน่เลยอ่ะ ตัวเดียวนั่งหงอยเลยอ่ะ หรือว่าฝนมันจะตกมันไม่ยอมไปไหนอ่ะอุ๊ยสองตัวอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งเห็นแล้ว อ๋อมันอยู่บนยอดตัวหนึ่ง อยู่นี่ก็เอ่อตอนแรกที่ pia nuch จะย้ายมาเนาะ มาเที่ยวหาหมู่ มาเที่ยวหาหมู่ เอ่อเป็นอ่า มันมันก็บ่เชิงหมู่เนาะเป็นนับถือกันเป็นเป็นลูกเป็นหลานเนาะเขาเคยเฮ็ดเวียกนำเนาะสมัยก่อน pia nuch เปิดร้านอาหาร เขาก็เฮ็ดเวียกอยู่นำบัดนี้มาหาเขา บัดนี้มาเที่ยวหาเขา แล้วมักมันเงียบสงบ <laughs> มันเงียบสงบแล้วมันก็มีบ่อน้ำร้อน ก็เลยย้ายมานี่เลย มาเที่ยวอาทิตย์เดียวติดใจ ย้ายมาเลยพากันออกจากงานเลยสองคนผัวเมียตัดสินใจชบ ชีวิตพลิกผันเลยมาอยู่นี่ไปเลยสบาย <laughs> บ่ต้องเฮ็ดเวียกเลย บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเลยมาอยู่นี่อ๋อ ชีวิตคนเราเดะ มันพลิกผันได้แบบว่าบ่ได้คิดเลยว่าสิย้ายออกจากในเมืองเนาะ บ่เคยคิดเลยอะ เออ pia nuch เปิดร้านอ่า เมื่อก่อนเนาะเฮ็ดเปิดอยู่ในซิดนีย์เปิดร้านอยู่ซิดนีย์เปิดร้านอาหาร พอย้ายมาอยู่นี่ก็เปิดอยู่สิขายแต่อ่าหน้าหนาวเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเจว่า เพราะว่ามันจะมีเหมืองที่ pia nuch ถ่ายลงอะเด้เขาจะมีเหมืองโอปอที่เป็น คือคือเป็นเพชรพลอยชนิดหนึ่งอะเนาะแต่มันมีหลายสีเขาเอิ้นโอปโอปอเนาะ เออมันดังคนก็สิมาตอนหน้าหนาว เพราะว่ามันมีบ่อน้ำร้อนคนสิมาแช่น้ำร้อนแล้วก็เที่ยวเหมืองที่ pia nuch ถ่ายลงไปเรื่อยๆหั้นล่ะ นั่นล่ะ pia nuch ก็สิเปิดขายหกเดือน ขายช่วงคนมาเที่ยวหกเดือนเขาก็จะมีเทศกาลมีงานอิหยังเยอะแยะเพราะว่า pia nuch เปิดอยู่ในเมือง ในเมืองก็สามกิโลจากนี่ pia nuch เปิดอยู่ในเมืองตอนนี้ก็ปิด พอถึงหน้าหนาวก็เปิด ขายสี่มื้อต่ออาทิตย์ อืมก็โอเคพอได้ไม่เหงาพอได้บ่เหงาคนหลายอยู่เพราะว่ามันบ่มีมันบ่มีหยังกินเนาะมันอยู่ไกลเนาะ เอ่อมันอยู่ไกลจากซิดนีย์เด้อเท่ากับกรุงเทพเชียงใหม่สวัสดีค่ะน้องดาขอบคุณค่ะอยู่นี่ระยะทางปานอ่ากรุงเทพเชียงใหม่ pia nuch เที่ยว หมุนหมุนหมุนฝนมันเริ่มมาแล้ว ก็เลยแค่ช่วงหกเดือน เปิดหกเดือน ปิดหกเดือน หกเดือนที่เหลือก็คือเที่ยว หกเดือนที่เหลือทำงาน ช่วงนี้ก็เลยว่าง <laughs> ถึงได้บอกแล้วว่า ช่วงนี้ว่างอีกอีกเดือนหน้าบ่ว่างก็เปิดแล้ว พอหลังจากเดือนหน้านี่ก็บ่ว่างแล้ว ยุ่งแล้วบัดนี้ <laughs> หลังจากเดือนหน้านี่ก็บ่ว่างแล้วยุ่งละ ขอบคุณมากค่ะน้องดา พี่ โอ้โอเคแล้วนะคะ ขอบคุณเจ๊วา นุ้ย เดวี่ค่ะ น้องดาโอเคแล้วนะคะ pia nuch ขอลงก่อนนะคะ ไปทำอาหารก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณเจ๊วาด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี แล้วเจอกันใหม่ค่ะ